สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ก็ว่าวัดป่าข้ามเมืองไฟครับ วัดหลวงปู่เต่าครับ วันนี้ก็เป็นวันพระครับ ขึ้นแปดค่ำเดือน เดือนสิบเอ็ดครับ ก็วันนี้ก็ ไม่มีฝนครับที่หนองคายครับ วันที่สามครับสามตุลาคมสองห้าหกห้าครับ โอ้ไก่ขาวไก่ดำมาต้อนรับแล้วครับเนี่ย โอ้มันมีแฟนเว้ยมาคราวนี้ โอ้ไม่มาหาเราเลยวะ ไม่รู้มาจากไหนไก่ไก่ดำครับเนี่ย เอ๊ะควงไปเข้าไปเลยเพราะเมื่อกี้นี่มาทักอยู่ ไปแล้ว ก็ มีแสงแดดครับวันนี้ครับ ฝนตกมาสามวันครับเต็มเต็มแล้ว ครับ ก็โนรูเข้ามาสามวันเต็มครับ เมื่อวานก็ทั้งวันเลยครับ นี่จะเสียงนกเหรอครับเนี่ย ก็มาอยู่หน้าวิหารครับ วิหารหลวงปู่เต่าครับ อากาศดีครับธรรมชาติสวยงามครับ หลวงปู่เต่าก็อยู่องค์เดียวรูปเดียวครับก็ ธุดงค์มาจากอำเภอสว่างแดนดินครับมาอยู่นี่ก็ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ครับ หวยงวดเมื่อกี้ก็ออกห้าศูนย์ <laughs> ก็ วันนี้วันพระครับหลวงปู่ก็ไม่ได้บอกอะไรหรอกครับ <laughs> แต่ก็พูดเปรยๆอยู่ครับ บอกว่าเลขจะมีเก้าเหมือนเดิมครับเออ สิบเก้าหรืออะไรนี่นะครับ มีเก้ามีกา มีเสียงกาครับ กามันร้องครับเออ กาเยอะครับที่นี่ครับเมื่อกี้นี่ก็มีฝูงกามาครับ หลวงปู่บอกว่าฝูงกาเพิ่งมาเนี่ยมันจะมีเก้าว่างั้นครับแต่ไม่ได้บอกว่าวันพระครับ ผมก็ จับใจความว่ามีเก้าอยู่เออแต่ความเชื่อส่วนบุคคลครับ ที่นี่ก็มีสัมภสีอำนาจลี้ลับครับก็แล้วแต่ครับ ก็เคยถูกหวยอยู่ครับ
เอาศีลหยังศีลอุโบสถหรือศีลแปด
สินแปด
ศีลแปดก็ได้อุโบสถก็ได้ปู่ว่าคือกันแม่นบ่
ฮะ
โอ้หนึ่งเก่าเนาะเมื่อกี้เนาะ
เอาอุโบสถมาคือกันอุโบสถอุโบสถตัว
หลวงปู่บอกหนึ่งเก่า
อันหนึ่งแปด
อ๋อไก่แดงไม่มีคู่นะนี่ ไก่ขาวมีคู่หนีไปแล้ว เอาเอาเอา อายุสิบกว่าปีเนี่ยยัง เอาขันต้อนรับเรา ไก่ขาวไม่ไม่ยอมมาต้อนรับมีแฟนครับ <laughs> โอ้เอาเอาเอาตอดแล้วเดี๋ยว กลางคืนเข้ามาไม่ได้ครับมันตอดครับ โอ้ยเสียงสนั่นเลย ดีใจครับดิ เป็นไก่ป่าพันธุ์มาเลเซีย ผมว่านะ มันก็อายุมันสิบกว่าปีแล้วนี่ โอ้โหเสียง จ้าจ้า แกก็มาตอด ตอดเท้าตอดอะไรให้ดูครับ โอ้ดีใจครับ ทักทายครับวันนี้มีแสงแดดครับ โอ้เป็ดลงน้ำครับดิเออ โอ้มีหกตัวดิเออเป็ด คราวก่อนว่ามีสี่ตัวมาเพิ่มสองตัว มีหกแล้ว <laughs> สวยงามครับมันใช่ อันเป็ดเทศตัวสีดำเนี่ย ไอตัวสีขาวน่าจะเป็นเป็ดพันธุ์ต่างประเทศไม่รู้พันธุ์อะไรตัวใหญ่ครับเดี๋ยว เออ ไม่รู้ใครเอามาให้แก โอ้น้ำเมื่อก่อนเป็นสีสีฟ้านี่เป็นน้ำมันเต็มบ่อเลยครับนี่ น้ำมันไหลลงโอ้ โอ้นกก็เยอะครับ เมื่อกี้กับฝูงกาเพิ่งบินไปครับเนี่ย มันมาจากไหนก็ไม่รู้นะ หลวงปู่ว่ามัน มันมาจากจากงวดที่แล้วมันออกหกเก้าครับ มันมาจับอยู่บนรถหลวงปู่ครับ หลวงปู่ว่างั้นนะครับ อ้าวไก่แดงบ้าบักแดงมาเด้อเอา เอามึงเฮาอย่างนั้นแหละเอา เอานักรบเวียดนามไปใส่นอมาเด้เนาะ <laughs> โอ้หิวเข่าว่ะลูกพี่มึงเอาเอาเอาเดี๋ยวข้าวไว้หมาครับเดี๋ยว หมานักรบครับเอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง สาม อัพอ่ะเธอได้แล้วเออ หิวเข่าแห้งเนาะมึงเนาะ ก็มาแวะ นักรบครับไม่รู้ไปไหนครับเนี่ย มาจากวัดหลวงปู่เต่าครับ ก็มาแวะนักรบมีนามทางผ่านครับ <laughs> เอาข้าวไว้หมาครับ นักรบมีนามก็อยู่คนเดียวครับ ป่าดิ เต็มเลย วันนี้ก็ เมฆครึ้มฝนอยู่ครับยังพายุ โอ้ตาย โอ้เดี๋ยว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  อืมวอก เออ อยากกินเข่าไว้ใกล้ก็ได้ <laughs> ทั้งหมาทั้งไก่เหรอเอาดำเอา เอาดำ เอาเอา โอ้นักรบไปเสียหน่อยเนาะ หัวกันไดเงือกเถอะเลยอยู่นี่เนาะ ไหวผ้า
ครับครับ
ไปใส่มาอยู่นี่
โอ้ไปหายามบ้วงยามกวงแล้ว
<laughs>
อ่าเฮาก็มา
ว้ายก็มาหาพอเห็นเว้ย
บ้วงนกบ้วงหนูไปนั่นล่ะ
วัดตัดวัดหลวงปู่เต่านะ
ครับครับครับ
หมู่นี้วันพระนี่
เออได้เป็นได้ตัวดีมาเพราะมันผ้าเทจามมันนี่
ไว้เราบ่บอกวันศีลเรา
โอ
เราบ่บอ้กเลยล่ะเออ
โอ้โอ้
แต่ว่ามีแม่ออกอยู่หันเขียนให้ข่อยนี่
น่า
ไอ้เจ้าว่าวัดเหนียวเบิ่งดู
ตัวใดอาจารย์
ไอ้แม่ออกเขียนให้
โอ้
หลวงปู่เราบ่บอกวันศีลเราบ่บอก
โอ้ สิบหกตุลา เต้นห้ากับเก้า ลองเก้า
เราบ่ได้บ่เนาะ
อืม
เอาว่ามึงไกลๆดูเจ้าจับมึงดู
อืมอืมอืม
จับจับขึ้นมา
อืมอืม
วันนี้วะ
โอ้แม่ข่าวเขาทำให้บอกไม่ออก
อันว่าเขาเจ้ามาวัดทั้งพุทธละ
โอ้
ทั้งโพธิสัยทั้งบึงการแล้วก็
ครับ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 
เขาว่าคารวะเล่าวันศีลมาทำบุญ
ครับครับ
มันไม่ยังแน่นี่จะมักเท่าไหร่นะ
สามห้าสอง ว่ายสามห้าสองนั่นก็คือ
โอ้ยมันเด่นหานะมาตัวใดตัวหนึ่งนะหานี่
อืมเออ อืม
เก่ากับมา
ห้ากับเก้าห้องเก้า
มาตัวหนึ่งละเนี่ยจักสิตัวใดละเข่าละนะ
ครับครับครับ อืม
อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลครับ
อืม สามหกแปดนี่
<laughs> เป็นแนวทางครับเออ
อืม
ไอ้ผ้ามึงดู
อืม อืม
โอ้เด่นห้ารองเก้าโอ
แปดห้าสาม อืม้
เดี๋ยวก่อน
สวย
สวยหมดแล้วครับเดี๋ยวมันก็
เลขอืม อืม
แล้วแต่โชคครับ
อืม
ก็คนชอบก็ลองดูครับแต่ไม่ชอบก็ผ่านครับ
อืม ใครชอบก็เอาตามไปตาม ตามสะดวกใจ
ตามสะดวกใจ
เออหาอยู่หากิน
โอ้ไปหายามแห่วยามบวงเนาะ
ครับครับยามบ่วงยามหยังกระบุทึกหยังเหมือนฟ้าฟ้าตกฝนลงลาย
วันผ่านวัวป้าเขาเจ้าดอก
ครับครับครับ
ธรรมชาติงามไหมป้าเนี่ย
เออธรรมชาติสวยสดงดงาม
นี่จังได้มาอยู่ป่าอยู่ดงคนเดียว้
โอ อยู่ไปตามธรรมชาตินี่แหละอาจารย์เอ
มาขึ้นทอด้บ้านทอดช่องวะ
ย
อยู่ได้เนาะอยู่ป่าเนาะ
เออ อยู่น้ำดงน้ำป่าไปแล้ว
มันมืดไหมเนี่ยฝนเนี่ย
เขาเคยอยู่ดงอยู่ป่า
บรรยากาศเนี่ย นักรบก็อยู่ป่าอยู่คนเดียว
ครับครับครับ อืม
ผมบ่กล้าอยู่เด้
ผมไม่กลัวอย่างจักนั่นแหละแคนแค่หมูตัน
โอ้ยฝนตกค่ำว่าเป็นทั่วเบิดบ่พายุเขาโนรูเขาเนี่ยนอนได้ยังได้
แคนแคนแค่หมูตันบ่ย่านเอาอาจารย์นอนอยู่ป่ากันเลย
<laughs> ว่าบรรยากาศดีมัน
เออ
อารมณ์ดีบ่นี่ลองจักก่อนเด้อจักก่อนด้วย
เออเออดีดีดี
เอฟ ซี ฟังดู
ลาพอลุงเอ้
โอ้ยบอกก็ร้องรถเนาะ
ย คอยสุขเสมอมันเสมอมันเครือเก่าพอลุงเอ๋ยส่วนบอกความถูกห่อนหายเว้นประทางไก่เนี่ยเด้อ โอ้ยยอดสง่า พี่น้องไทยเราเอ๋ย เอาอย่างน้อมาฟังไว้มาฟังไว้ในใจบ่ฮู้เบื่อแท้หนอ ลาคำเอ้ยเกี่ยงทองเอ้ยไปลี่อยู่ใส่เด้ น้ำมือไก่ไปหน้าบ่มีวัน จะกลับเต้ามาหนอ มา หนอ ขอขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณครับท่านที่ติดตามชมครับ
อ่า ครับครับ
ก็
อืม
มาแวะมาอะไรนักรบอยู่คนเดียวครับ
ครับ
เออ ก็ไม่ได้ว่าสองสามวันแล้ว
<laughs> อ่ามีแต่ความสุขความเจริญจานเด้อ
<laughs> คิด เอามีความสุขความเจริญเนาะก็ดูคลิปดูอะไรก็พิจารณาครับ
ครับครับครับ
โปรดใช้พิจารณญาณครับก็ เอาโชคเอาลาภมาฝากครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ครับมีความสุขทุกเวลาครับสวัสดีครับ